ค่ะวันนี้พามาที่บ้านผมนะครับ ที่เขื่อน รัชประภา อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี รูปนี้ผมจริงๆผมก็ถ่ายมานานประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะครับ แต่ว่า เป็นรูปที่เก็บภาพไว้ค่อนข้างดีนะครับเขื่อนรัชประภาหรือกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากที่บ้านผมมาผมมา บ่อยมากนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้า ทุกท่านมีโอกาสไปที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็ บ้านตาขุนนะครับ ถนนสายสุราษฎร์ภูเก็ตนะนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูนะครับ เป็น เขื่อนแล้วก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสกด้วยนะครับ ตัวเขื่อนอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ ภายในเขื่อนนี้ก็มีที่พักด้วยนะครับ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ติดต่อเขาได้ด้วยนะครับเขา รับคนนอกด้วยนะครับนะเป็นแบบสถานที่ที่ ดีมากๆ ผมเคยไปนอนค้าง สองสามรอบแล้วนะครับ ภายในตัวเขื่อนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ไปล่องเรือก็ได้ แต่นี่ภายในตัวเขื่อนพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้ แล้วก็ วิวภาพวิวอะไรก็แล้วแต่นี่ถือว่าสวยครับ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ